ต้นไม้ต้นนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไรค่ะเพื่อนๆ เห็นดอกสวยงามมากเลยค่ะได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ และต้นไม้นี้อยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆ ดอกเล็กก็มีค่ะ ดอกเล็กก็มีกำลังออกค่ะ มันแปลกดีค่ะเพื่อนๆเลยถ่ายมาให้ชม สวนหย่อมด้านในสวย แล้วก็น่ารื่นรมมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีทั้งเป็ดทั้งไก่เลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าไก่มาจากไหนนะคะ มองเห็นอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เป็นไก่ค่ะ อาจจะเป็นไก่ป่าค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ต้นไม้ประดับต่างชาติต่างแดนค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่ต่างประเทศ แต่ว่าจะอยู่ประเทศไหนเดี๋ยวเพื่อนๆคอยชมค่ะ แต่ยายเพ็ญก็บอกแล้วค่ะ เมื่อกี้ สวยไหมคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ ดูชัดๆสิคะ ยายเพ็ญอยู่บนรถบัสค่ะ นำเที่ยวค่ะ มันอยู่ใกล้หน้าต่าง หน้าเด็ดมากเลยค่ะ มันดกมาก น่าจะทานได้นะคะเพื่อนๆ แต่คิดว่าคงทานไม่ได้ค่ะ ชมต้นหมากรากไม้ และผลไม้ไปก่อน เดี๋ยวจะให้ดูว่าอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ไหนเอ่ย มาแล้วมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ก็คือ